คลั่งยาเสพติดขาดสติคว้าปืนไล่ยิงใครแม่ตัวเอง
พูดถึงยาเสพติดนี่คือพนักงานส่งพัสดุนะฮะโดนชายเมายาเสพติดคลั่งคว้าท่อนไม้ไล่ตีครับ
นี่มันข่าวอาชญากรรมหรือว่าหนังผีเนี่ย
แล้วลูกหลานของเราจะรอดพ้นจากยาเสพติดไหมอะหรือว่าต้องแจกไม้กางเขนแทนคำสอน อินสุขวันนี้จะมาบอกสี่ต้องให้เยาวชนพ้นภัยยาเสพติด
เฮ้ยเรียนจบแล้วยังไม่มีงานทำเลย จะทำอะไรต่อดีเนี่ย
คือเด็กเขาไม่ได้ขี้เกียจแต่เขาแค่ไม่มี จี พี เอส ชีวิต ก็ช่วยไกด์แบบให้เขาเห็นทางเห็นความฝันหน่อย อนาคตเขาจะได้ไม่มืดกว่าหน้าจอมือถือตอนดับไฟจ้า
เสียงว่าเจ้าแต่หูดีแอหูดี นี่ละจ้าจุดขา
อุ๊ยน้องเต้นดีกว่าไอดอลบางวงอีกจะแม่เอ๋ยเด็กๆเขาไม่ได้ต้องการถ้วยรางวัลแค่ต้องการคนที่มองว่าเขาเจ๋งแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวของเขาก่อนที่พวกขายยาจะมองเห็นมูลค่าของเขานะจ๊ะ
หนูจะไม่หนีปัญหาเด็ดขาด แต่ขอ TikTok เบรกแป๊บ
คือเด็กอะไม่ได้อยากโดนสั่งหรอกค่ะคืออยากให้มีคนได้ลองผิดลองถูก feel แบบเวิร์กช็อปการใช้ชีวิตของตัวเองอะให้ได้แก้ปัญหาให้ได้คิดอะไรแบบนี้ แค่เด็กอะได้มีคนให้เขาได้เชื่อใจแบบ feel มีไอดอลเป็นตัวแบบอย่างถ้ายิ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่นะหูยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยแค่เนี้ยเด็กก็ไม่ต้องไปเชื่อพวกคนขายยาแล้วและทั้งหมดนี้นะคะก็คือวัคซีนทางสังคมที่ต้องใช้ความร่วมมือจากครอบครัวโรงเรียนชุมชนเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยและรับฟังอย่างเข้าใจเพื่อให้เด็กเนี่ยเติบโตขึ้นไปอย่างมีคุณภาพแล้วก็มีความสุขในเส้นทางที่ตัวเองเลือกค่ะ